ทยอยลาออกจากค่ายกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นของนักร้องสาวเจนนี่รัชนก ล่าสุดค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาคุณเจนนี่ก็ออกมาประกาศว่าหนุ่มฟลุ๊ค ฐิติกร คู่จิ้นของนักร้องสาวลิลลี่นะคะได้ทำการฉีกสัญญากับค่ายเรียบร้อยแล้ว เพื่อเดินหน้าทำตามความฝันของตัวเองต่อไปค่ะ ซึ่งคุณเจนนี่ก็ได้โพสต์ข้อความว่าวันนี้น้องฟลุ๊คและครอบครัวเดินทางมาที่ค่ายเพื่อขอกลับไปเดินตามความฝันด้วยตัวเอง ในฐานะพี่สาวและเจ้าของค่ายรู้สึกใจหายที่ต้องยกเลิกสัญญาในครั้งนี้ ต่อจากนี้พี่สาวคนนี้คงทำได้เพียงให้กำลังใจและขออวยพรให้น้องประสบความสำเร็จตามที่ฝันนะคะ รักน้องชายคนนี้เสมอ
จากนั้นนะครับเจนนี่ก็ได้โพสต์คลิปใน TikTok นะครับขณะที่ฟลุ๊คเนี่ยก็ได้เดินทางมามอบกระเช้าพร้อมกับกราบอำลาคุณแม่เกดคุณแม่ของเจนนี่ด้วย พร้อมกับลงแคปชั่นนะครับว่าวันนี้น้องฟลุ๊คเดินทางมาฉีกสัญญากับ ดี เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้ขอให้น้องโชคดี และก็มีความสุขกับทางเดินที่น้องเลือก รักน้องชายคนนี้เสมอค่ะ ซึ่งแม่เกดก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันเสมอนะลูก ทุกคนต้องเดินต่อไป ด้านลิลลี่ก็มาคอมเมนต์สั้นๆว่าโชคดีครับ ซึ่งแฟนๆที่เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์ใจหายกันยกใหญ่นะครับ แต่ก็อวยพรครับให้หนุ่มฟลุ๊คโชคดีเช่นกัน
สำหรับหนุ่มฟลุ๊คนะคะก็เป็นศิลปินดูโอคู่กับคุณปาล์มค่ะที่ลาออกจากค่ายไปช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยใช้ชื่อดูโอว่าฟลุ๊คกะปาล์มมีซิงเกิลเพลงฮิตนะคะอย่างกินเหล้ามันขมกินผมดีไหมที่ปล่อยออกมาเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กวาดยอดวิวทะลุ สิบ ล้านบน YouTube ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ